อันนี้อะไร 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 อะไร อะไรไม่ใช่โต๊ะอะไรโต๊ะอะไร
พอสับอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ
โอเค ตอนนี้เราอยากจะให้ทั้งสองคนมาเล่นเกมกัน โดยอยากให้เราเราจะมีน้องสองคน คืออยากจะให้แบ่งเป็นทีม หรือว่าจะแข่งกันเอง จะยังไงก็ได้ ให้เลือกกันเลยว่าจะเอาแบบไหน
คุณจะแข่งกับผมปะล่ะ
เออ
มาดูกันว่าใครห่วยกว่ากัน
เป่ายิงฉุบกันค่ะใครแพ้กว่าซิง
อาจจะแพ้ในเป่ายิงฉุบแต่เราจะชนะในเกม อาจจะแพ้ในเป่ายิงฉุบแต่เราจะชนะในเกม
ให้ให้บอกอีกรอบค่ะรอบเดียวพอแล้วค่ะ
เออคลิปนี้ยี่สิบนาทีแล้ว
เออ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
เดี๋ยวให้น้องแพนยืนฝั่งนี้นะลูก ใครจะเริ่มก่อน
มาเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเพื่อความยุติธรรมมา
คุณจะออกอะไร
เอ้า <laughs> กระดาษ
ได้
แล้วเธอจะออกอะไร
ผมจะออกกรรไกร
เอ้ยเอาชนะเลยเหรอ
เอาชนะดิ
เอามา
คนอะไรจะเป่าให้แพ้
เอามา
เป่ายิงฉุบ อย่างน้อยผมก็ซื่อสัตย์ต่อหัวใจของผมต่อหัวใจของผม
เออเอาเถอะเล่นเถอะ
กติกาเกมเพลงนี้คือให้ทั้งสองทีมทายชื่อเพลงจากคำใบ้และท่าทางต่างๆ หากทีมไหนทำคะแนนเยอะสุดถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลย
เอาอย่าง ฉันลามนั้นชอบกับคุณงับงับจดถึงนั้นชอบคุณงับงับงับ งับงับฉันลามฉันลามนั้นชอบงับงับ ก็เออ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งกูมีกูมี ไม่ใช่ต้องมีอะไรผิดอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักอะไรล่ะ อะไร เออ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก เออ อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร อะไร อะไรไม่ใช่อันนี้อะไร โต๊ะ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 อะไรโต๊ะอะไรโต๊ะอะไรโต๊ะอะไร ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เธอมาทำให้ละลาย โต๊ะกำแพง I want nobody nobody but you ตุ๊ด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  Let's kill this love ตุ้มนุ่มตุ้มนุ่มตุ้มไม่ใช่ Let's kill this love Blackpink Let's kill this love เย้เย้เย้ ใช่ใช่
โอเคหมดค่ะ ถือว่าทำไปได้ในเวลาแค่หนึ่งนาทีกับสี่สิบวิเอง
กดเวลาช้าแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ถือว่าทำเวลาไปได้แค่ เห็นนะผมเห็นนะ
ไม่มีหลายอย่างเลยนาทีครึ่งนาทีครึ่ง
โอเคโอเค
โอเคค่ะห้าสี่สามสองจับเวลาค่ะ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงมาวงอ่ะวง
เออเออ
ปากกาปากกามาวง
เออ
โอ๊ยทำไม มาสามอายุขวัญตาน้องเอ้ยที่มาทำตาปิบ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 
อะไรวะ
แล้วสับหรอว่าอะไรเนี่ยพอสามอายุขวัญตาน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ นั่งทำตาปิบปิบ
อยากทำตาปิ๊บปิ๊บ
นั่ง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 ทำตาปิบปิบ
นั่งทำตาปิ๊บปิ๊บ
เออเพลงอะไรอะ
นั่งทำตาปิ๊บปิ๊บไม่รู้ไม่รู้
ไอซีโอคอนฟันโดนะโมนะโม Love you love you I'm going solo lo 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 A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  to anyone
ไป anyone
เอออันสุดท้ายอันอันนั้น
ทำตาปิบปิบอ่ะ เออใช่ไหมอะไรอ่ะทำตาปิบปิบไม่อะไรวะพอทราบอายุขวัญตา น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ
สามเจ็ดแก้ว น้องวันที่มันตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บไงวะ
เพลงอะไรวะ
เวลาไปได้หนึ่งนาทียี่สิบห้าวิ
ถ้าเกิดผมไม่เสียเวลากับการที่คุณ
เราลดให้คุณไปสิบวินะ
อัวทำเวลาได้ดีมากระหว่างที่พูด
เป็นไงบ้างอะการแข่งกันปกติชอบแข่งกันไหม
ชอบเอาชนะกันครับ
แต่แพ้ทั้งคู่
แล้ววันนี้ก็คือขอตบมือให้กับของทีมแจนด้วยค่ะ
เอาจริงๆฉันไม่เคยเล่นเกมชนะเลยจนมาวันนี้
มึงคงไม่ชนะหรอกถ้าเกิดเขาไม่มาบอกเวลากูอย่างนั้นนะ
นั่งทำตาปิดๆขอดูปิดๆอีกทีนึง